มีผข่ไม่าเลยว่ามันแนองนอร่อยปล่านอไมรอม่้ามีบใหญ่แซมอร่อยป่ะแซมกินแบบเล็วเดิกินแบบเลอะเลยดิที่หนูถก็แลเร็วๆอามีนาไม่ขดีๆลูกนอแมให้ยๆๆแสมแม แย่ือว่เนี่ยดีวาดีวาดู้ซดิดูไอ้แซมใกล้นกียิไม่โดนมันเอาหัวมัจุเมอง้งนี้ก็บุองหมวดี่าดี่าไม่นักเกียริเลยตามนี่นี่นตไมดูะอร่อยปะคะบ